สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาฉีดวัคซีนเข็มที่3กันนะคะทุกคน รอบนี้เรามาที่คลินิกถึงแล้วนะคะ อยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะเดินไป หมอนัดบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยง 31 นาที อีกครึ่งชั่วโมง แต่มาก่อนไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เข้าไปกันเลยดีกว่าเนาะ
Okay, just relax. Okay, take a breath. Okay, fine. Vaccine. Okay, done.
โอเค
Yeah?
thank you. เสร็จแล้ว
Okay.
โอเค thank you.
Alright.
ตอนนี้เราก็ฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วนะคะ ไม่บ้าแล้วนะ <laughs> กำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวมีอาการยังไง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอัปเดตให้ได้ฟังกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาในเขตอินเดียนะคะ ว่าจะเก็บภาพเอาไว้ให้ชมอยู่นะ แต่ก็ รถมันเยอะไง ก็เลยไม่ได้เก็บภาพให้ชมนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย